ไอซ์ อภิษฎากับแฟชั่นชุดแนบเนื้อ โชว์หุ่นสุดเป๊ะ เอวเป็นเอว เผ็ดไฟลุก ต้องบอกก่อนครับว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่หุ่นดีและเซ็กซี่เอามากๆ ทำให้หนุ่มๆนั้นครับตาค้างมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง สำหรับสาวไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา ที่ต้องบอกเลยว่ายังคงคอนเซปต์ความแซ่บเซ็กซี่ได้ไม่มีตก ล่าสุดนั้นครับสาวไอซ์ได้ปรากฏตัวในชุดพิธีกรของรายการหนึ่ง ที่ทำเอาหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียวครับงานนี้ พอลุคนี้ของสาวไอซ์นะครับเซ็กซี่เอามากๆ มาในชุดเข้ารูปแนบเนื้อแบบฟิตเปี๊ยะ โชว์หุ่นสุดฮอต อกเป็นอกเอวเป็นเอว ที่ต้องบอกเลยครับว่าถ้าหุ่นไม่ดีจริงๆ ใส่ชุดนี้ไม่รอดแน่ๆ เผ็ดขนาดนี้ครับพริกทั้งสวนก็ฉุดไม่อยู่แล้วละจ้า งานนี้สาวไอซ์จะแซ่บเผ็ดขนาดไหน ต้องลองไปดูกันแล้วล่ะครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ